สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณพี่สั่งตู้ปลาเลโก้มาค่ะ ส่งมาด้วยกล่องใหญ่มากๆเลยค่ะ แทบจะล้นเฟรมออกมาเลย เดี๋ยวแกะไปพร้อมๆกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ จะสั่งสินค้าอะไร ก่อนแกะอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะคะ เผื่อไม่ตรงปกหรือเสียหายก็จะได้เคลมได้ค่ะ โอ้ กล่องมีช่องว่างเยอะมากๆเลยค่ะ สินค้าคาดว่าจะเรียบร้อยดีนะคะ เอากล่องเก็บไว้ก่อนค่ะ มาดูข้างในกันค่ะ ตรวจดูทุกครั้งนะคะ วันนี้เราได้ตู้ปลาเลโก้มาค่ะ ขนาดก็ประมาณมือเรานี่เลยนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ ก็เหมาะสำหรับปลาไซส์เล็กค่ะ ขนาดก็ประมาณ สี่ นิ้วนิดๆนะคะ คูณ สาม นิ้วนิดๆค่ะ มีรูอยู่ข้างบนค่ะ ทำด้วยอะคริลิกนะคะ เป็นพลาสติกค่ะ วิธีการดึงก็จับข้างในนิดนึง แล้วก็ดึงข้างนอกออกมาค่ะ แบบนี้นะคะ มาเช็คสินค้ากันก่อนเลยค่ะ แกะให้ครบทุกสีนะคะ วันนี้เราสั่งสีขาวมาสองอันค่ะ สีน้ำเงินหนึ่งอัน สีฟ้าหนึ่งอัน แล้วก็มีสีใสค่ะ แต่ละกล่องมันลงล็อกด้วยกันนะคะ แต่มันไม่ได้ยึดแน่นนะคะ ฉะนั้นเวลาหยิบตอนที่ใส่น้ำแล้วเนี่ย ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงค่ะ น้ำอาจจะหกได้นะคะ เราก็แกะไปต่อไปค่ะ อยากรู้ว่ามันเป็นการแบบเลโก้จริงๆหรือเปล่า บางอันก็หลวมมากเลยค่ะ บางอันก็คลักกำลังดี แต่ตอนนี้เราสาธิตตอนยังไม่ได้ใส่น้ำนะคะ มันก็เลยไม่หลุดออกจากกัน วางเหลื่อมกันก็ได้ค่ะ ก็ลงล็อกนะคะ แต่วางตรงๆไม่ได้ค่ะ มันไม่ลงล็อก หรือเราไม่กล้ากดก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำมันก็จะดูง่ายนะคะ แต่เวลาใส่น้ำแล้วยกออกมาก็มีสิทธิ์หกได้ค่ะ แกะออกมาทุกสีเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูค่ะ บีบข้างในนิดนึงนะคะ แล้วก็ดึงข้างฝามันออกค่ะ แล้วแต่ใครอยากจะต่อแบบไหนนะคะ นี่แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าสูงเกินไปเราก็ต่อแนวราบก็ได้ค่ะ มันก็เหมาะสำหรับปลาตัวเล็กๆนะคะ เราจะเอามาใส่ปลากัดค่ะ ก็ใส่ได้แค่ตัวเดียวค่ะ โยกไปโยกมานะคะ สนุกกันค่ะ ถ้าต่อสองล็อกมันก็แน่นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆน้องๆเลยค่ะว่าอยากจะต่อแบบไหนนะคะ balance กันให้ดีๆค่ะ ร้านนี้ที่เราสั่งมาไม่มีไฟนะคะ เราก็ต้องถอยไฟมาจากอีกร้านหนึ่งค่ะ ไฟก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เพิ่มความสวยงามในยามค่ำคืนค่ะ อันนี้เราก็สั่งมา สาม อันค่ะ เพราะว่าเราจะใส่ตู้ปลาแค่ สาม ตัวนะคะ วิธีก็คือใช้หมุนเอาให้แน่นขึ้นค่ะ ไฟมันก็ออกมานะคะ อันนี้ก็อย่าลืมดึงพลาสติกออกให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ใช้ถ่านแบนนะคะ มันไม่มีตัวเปิดปิดนะคะ จะใช้วิธีการหมุนแน่นค่ะ ส่วนถ้าอยากจะดับไฟก็คือคลายเกลียวออกมาเท่านั้นเองค่ะ เราสั่งมาสามแบบนะคะ อันนี้แบบสลับสี เปลี่ยนสีได้ค่ะ แล้วก็สั่งไฟขาวมาค่ะ แล้วก็สั่งไฟวอร์มมานะคะ เป็นสามอัน ไปค่ะ เดี๋ยวเราสาธิตกันให้ดูเลยค่ะ ว่าสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวเราไปใส่น้ำกันมาก่อนนะคะ อันนี้เราใส่น้ำมาแล้วค่ะ เราก็เอาไฟนะคะ หมุนเปิดค่ะ แล้วก็คว่ำลงไปที่รูนั้นเลยนะคะ จริงๆไฟนี้เขาก็ทำมาโดยเฉพาะสำหรับใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ วางไว้แบบนี้ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดให้ดูตอนกลางคืนกันนะคะ นี่ค่ะ ตู้ปลาที่เราใส่ปลาเรียบร้อยแล้วค่ะ พอใส่ไฟเข้าไปสวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสั่งซื้อตู้ปลาเลโก้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ พอใส่ปลาเข้ามาแล้วใส่ไฟแล้ว สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้คุณพี่ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ